อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจและข่าวท้องถิ่นนำเสนอโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ จังหวัดสงขลาขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวสงขลาร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 งานนี้ชื่อสมิลาไบ รวมพลังคนสงขลาแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมสมิลาไบจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ 27 กรกฎาคม 2568 เจอกัน 6 โมงเช้าค่ะ เราไปต่อกันที่อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจในเช้าวันนี้ โครงการรักษาโรคมะเร็ง SSO Cancer Care สำหรับผู้ประกันตน โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นโรคมะเร็งเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หน่วยเวชสถิติและข้อมูลกลาง งานเวชระเบียนโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หมายเลขโทรศัพท์ 074-451-050 ค่ะ ปิดท้าย Indie Society อีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นที่น่าสนใจค่ะ มูลนิธิอาสาสร้างสุข รับบริจาคเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ทุกช่วงวัยทุกประเภท โดยสามารถรวบรวมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเป็นกองทุนการศึกษาเด็กสงขลา เราจะเปิดโอกาสให้คุณไปร่วมบริจาคกันในวันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 9 โมงเช้า 9 โมงเช้าถึงเที่ยง สามารถนำไปบริจาคได้ที่สำนักงานมูลนิธิอาสาสร้างสุขนะคะ ถนนปุณกัน หมายเลขโทรศัพท์ 0807970070 ค่ะ ใครสนใจก็สามารถไปร่วมบริจาคกันได้นะคะ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ค่ะ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ร่วมสนับสนุนโดย โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา 0816989509 ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Listen live on indy.onair.1. 107.75 FM. The Radio Professional.
สนใจลงโฆษณาในรายการโทร 074 243 444 081 957 6644